คนเยอะมากเลย คนอย่างเยอะ จะเข้าไปดีไหมเนี่ย
คนเยอะ
โอ้แต่แล้ว
ไอติมไหมคะไอติมบาอย่างไหมคะ
โอ้แต่แล้วคนเยอะมาก ของกินก็เยอะ คนก็เยอะ เดินไม่แทบจะไม่มีที่เดิน
ขอบคุณค่ะ 60 บาทราดเลยไหมคะ ได้เยอะๆเลยค่ะ ทำไมเอาแต่ชิ้นใหญ่ๆเลยลูก ค่ะ เยลลี่บุฟเฟ่ค่ะ ไม้ดีค่ะได้เลยนะคะเลยจ้า
เดี๋ยวถามเพิ่นก่อน
ไม่รู้สิของน้ากุ้งมั้ง ของน้ากุ้งมั้งออกจากบาทเดียว
แก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ
เมื่อแล้ว มันมีคนบ่อยู่หันเนี่ย
ชานมชาเขียวชาไข่มุกค่ะ
ไปดูก่อนค่ะร้อนๆเลยค่ะ
เขาเอาที่ก่อนเขาพวกใส่แก้วเขาจะมาเติมแบบ เออเด็กคือกันเด็กคือกัน แบบคือกัน เรื่องไหมคะ
เที่ยวสองกล่องค่ะสอง
เอาไปรถ
ก็น่ากิน
มีหลายราคาพี่เป็นไหมนะ
เนี่ย เดินผิดทางเหรอเนี่ย น่ากินจัง ไก่ขยะ ของกินเยอะมากค่ะ แต่คนเยอะ ถ่ายไม่ทันหรอก โอ้แสง พาเพื่อนๆเดิน ไปชมงิ้วกันนะคะ
ไม่มีใครไม่มีช็อกให้นะ เอาเลยค่ะ หมูมีเนื้อจ้า
ว้าวอุโมงค์ไฟ วิบวับวิบวับสวยมากเลย งานงิ้วร้อยเอ็ดมีทั้งหมดกี่วันไม่รู้แม่พัดจำไม่ได้ ตั้งแต่วันที่ 9 วันนี้ก็ 15 แล้วค่ะ ยังไม่เลิก ส่วนวันลอยกระทงเป็นวันที่ 14 15 จัด ใน อาทิตย์สัปดาห์เดียวกันค่ะ มันมีหลายซอยมากเลยนะคะ งานงิ้วแต่ว่าแม่พัด ไม่สามารถพาเพื่อนๆเดินไปชมได้ครบทุกซอยนะคะ เพราะว่า คนเยอะมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูงิ้วก่อนนะคะ มาชมงิ้วกันค่ะเพื่อนๆ
ใช่ไหม
ว้าว ไฟสวยมากเลย
โต๊ะว่างสองโต๊ะท่านใดจะนั่งเชิญเลยนะคะ โต๊ะเราจะว่างไม่นานนะคะถ้าเราจะว่างเชิญเลยนะคะว่างสองโต๊ะ
ดูงิ้วแล้วก็มาดูลิเกนะคะ
ดูแลให้ดี ให้เฟื่องฟ้ามีระดับ อย่าให้คำตัวมันกับ กากี
ใจเย็นเพื่อนค่ะ ฟังนางก่อน
เฟื่องฟ้า
ใจลุ่มลุ่มใจลุ่มลุ่ม
ถ้าไม่เชื่อ นอกใจผัว เอาชู้ มาคู่ นอนที่
มี GPS ก็ไม่จับ
มีอะไรจะพูดพูดมาเฟื่องฟ้า
เสด็จพี่เพคะ ทรงได้โปรดฟังหม่อมฉันก่อน ทางที่หนึ่ง ชายคนนั้นไม่ใช่ชายชู้ หรือไม่ใช่คนเมา ฟ้ามีองค์ราชบุตรแสงเดือนเพียงพระองค์เดียวเพคะ
เฟื่องฟ้า ลิ้นไม่มีกระดูกจะพูดอะไรก็พูดได้ ถ้าอย่างนั้นข้าจะขอพูดบ้างกันแล้วกัน เฟื่องฟ้ารู้ไหม ชีวิตของข้าราชบุตรแสงเดือนอยู่ภายในวังเนี่ย สามเวลา เช้ากลางวันก่อนเข้านอน แต่เมื่อมาถึงวันนี้ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันทำให้ข้าหมดศรัทธาในความ
20 บาท
พระองค์ท่าน
เพื่อนๆ ตัวล็อกตัวล็อกเพื่อนๆ
แวะเข้ามาชิมได้นะครับ ขายชิมฟรีนะ
ครึ่งโล 120ในที่สุดก็ออกมาได้แล้วค่ะ โอ้ตาย ไม่ไหวดอกจ้ะแบบนี้ คันมาวันธรรมดาก็สิบ่ปานนี้ดอกจ้ะ มื้อนี้เป็นวันลอยกระทงนำแหมจ้ะ คนก็เลยหลาย รู้สึกว่าแม่ภัทรเดินผิดเลน เดี๋ยวพาเพื่อนๆดู บรรยากาศ นี่คือถนนรอบบึงนะคะ บึงก็จะอยู่ฝั่งหนึ่ง มีฝั่งตรงข้าม ดึกๆคนก็ยิ่งออกมาเยอะนะคะ เพราะว่าช่วงหัวค่ำ มันไม่มีที่จอดรถค่ะเพื่อนๆ คนเยอะมากเลย ส่วนหนึ่งเขาก็เลยออกมากันตอนดึกๆค่ะ งานงิ้ว เมื่อกี้แม่ภัทรเข้าประตูนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปออกประตูนู้น แทบเอาชีวิตไม่รอด เบียดกันมากเลย วันนี้ร้อนด้วยค่ะ อากาศไม่มี อบอ้าว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ อากาศเย็นอยู่นะคะ ลมเย็นๆ แต่พอถึงวันลอยกระทง ตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้ ร้อนอบอ้าวมากเลย นี่ค่ะเพื่อน กระทงยังเหลือเยอะเลย
ก็แปลว่าธรรมชาติอะดิ
สังเกตปีนี้คนไม่ค่อย อยกระทงกันเลยค่ะ คนมาเยอะนะคะ แต่ว่ามาแบบ มาถ่ายรูปมาชมงานอะไรประมาณเนี้ย แต่ไม่ค่อยมีคนลอยกระทงเท่าไหร่ ดูจากกระทง ที่เขาขายยังเหลือเยอะเลยค่ะ แล้วก็ดูจากกระทงที่อยู่ในบึงก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ เนี่ยกระทงเหลือเพียบเลยค่ะ กระทงเหลือเพียบเลย คนไม่ค่อยลอยกระทงกันเนาะ ก็น่าจะแบบว่ารณรงค์อะไรเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมั้งคะ บางคนเขาก็ รณรงค์ว่าไม่ใช้กระทง แต่นี่มันเป็นขนมปังมันก็น่าจะลอยได้นะคะ เป็นอาหารปลา แต่น่าจะเกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยล่ะค่ะ เมื่อก่อนอาจจะลอยคนละ กระทง แต่เดี๋ยวนี้อาจจะลอยครอบครัวละกระทง อย่างวันนี้แฟนแม่พัดกับลูกชายก็ไม่มา เขาไม่ชอบคนเยอะๆค่ะ งานไหนแบบคนแน่นๆเยอะๆแบบต้องมาแย่งมา เบียดเสียดเขาจะไม่เอาเลย <laughs> จะไม่มาเลย แม่พัดก็เลย มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชม ลอยกระทงไปแล้ว ลอยเผื่อด้วยค่ะ แต่ว่าส่งตัวแทนมาลอย แล้วก็อธิษฐานเผื่อกันประมาณนี้ค่ะ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวแม่พัดจะขอตัวกลับแล้วนะคะ ได้หอยทอดมา2กล่อง แล้วก็ได้ขนมเบื้อง ขนมเบื้องยวนนะคะ มาอันนึง 3คน พอดีเลย โอเค แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ไปละทีนี้ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันลอยกระทงนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสมหวังสมปรารถนา ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืน ร่ำร่ำรวยรวยค่ะ สำหรับวันนี้แม่พัดขอตัว ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
Thank you.